ปลาดุกนานะครับ ปลาดุกนาหรือปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ หรือดุกอุยนานะครับ กำลังขึ้นปลานะครับวันนี้ เราจำในบ่อดินนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ อันนี้ขึ้นมาเราต้องพักปลานะครับ พักน้ำพักรักษาปลานะฮะประมาณ 3-4 วันนะครับ ให้ปลาแข็งแรงดีก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดที่สั่งจองไว้รอบนี้นะครับอดใจรอไม่กี่วันครับ หมดชุดนี้ก็อีกประมาณ 15 วันครับจะมีชุดที่ 2 บ่อที่ 2 นะ นะฮะ ยังไม่แน่ใจว่าติดกี่ตัวนะครับชุดนี้ อันนี้เรายังไม่ได้แยกไซส์นะครับมันจะเป็นไซส์รวมอยู่ ปลาเพิ่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ตัวสวยครับ เนื้อตัวปลาสะอาดสวยนะฮะ เดี๋ยวเราพักไว้ประมาณ3 วัน 4 วันครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลงลูกปลาไว้นะครับระวังกันนิดนึงนะ โดยเฉพาะบ่อปูนบ่อผ้าใบนะครับ อากาศมันจะร้อนมากช่วงนี้ ชุดนี้จะเป็นบ่อที่2นะครับประมาณ10 กว่าวันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอีกชุดหนึ่ง บ่อแรกครบกำหนดเราขึ้นกันแล้วนะครับ ปลาดุกนานะครับชุดแรกนะ ชุดนี้ ติดประมาณ 50,000 นะครับ มียอดจองอยู่ตอนนี้นะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับชุดนี้น่าจะมียอดเหลืออยู่ประมาณ 20,000 นะครับ หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง จะพักปลาประมาณ3วันครับ3วัน4วันนะให้ปลาแข็งแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คยอดกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มียอดจองมาเยอะอยู่นะครับ สำหรับท่านที่สั่งจองไว้แล้วนะครับหากไม่ทันบ่อนี้นะครับอีกประมาณ15วันนะครับ บ่อที่2จะขึ้นนะครับ ท่านใดที่จองเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะจัดให้ตามคิวจองนะครับ ปลายังรวมไซส์อยู่เรายังไม่ได้แยกไซส์นะครับต้องพักปลาให้แข็งแรงสักนิดนึง ตัวสวยนะครับตัวสะอาดตัวเกลี้ยงเลยนะฮะ เดี๋ยวพอพักน้ำเสร็จจะสวยกว่านี้อีกนะครับ สวยเหมือนเจ้าของฟาร์มเลยครับ ก็บอกสวยเหมือนเจ้าของฟาร์มหัวเราะ ตัวบึ้มก็มีนะครับ มีหลายไซส์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการคัดไซส์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ประมาณสิ้นเดือนนะครับชุดนี้นะฮะประมาณสิ้นเดือนเดี๋ยวพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ